สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอ พยัคฆ์ทักษิณปราบไพรีนะครับ หลวงพ่อโปร่งวัดถ้ำพุตะเคียนนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ สร้างปี 2556 นะครับ นี่แต่องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ องค์นี้ก็หมายเลข 91 นะครับผม นี่เป็นพิมพ์เล็กรุ่นแรกนะครับผม มีลักษณะย่อส่วนมาจากพิมพ์ใหญ่เลยนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็เดี๋ยวผมจะเทียบขนาดดูนะครับ นี่นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ แต่ว่าทั้งสองส่วนก็ล้อพิมพ์เสือหลวงพ่อมุมนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อโปร่งนะครับผม นี่แต่ที่พิเศษก็จะมีกำไลข้อเท้านะครับ ทั้งสองข้างอยู่ที่เสืออยู่ที่ เท้าด้านหน้าของเสือนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าเสือนะครับ ก็ยังดุดันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ย่อขนาดมาจากเสือพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ดูนะครับ ภายในปากนะครับเขี้ยวเสือนะครับ สีเขี้ยวชัดเจนฟันนะครับ ลิ้นนะครับ นี่ ท่าทางเป็นเสือคำรามนะครับ นี่ดูขนแผงคอนะครับ มีความ ชัดเจนและสวยงามนะครับ นี่ดูกำไลนะครับ มีกำไลข้อเท้าทั้งสองข้างนะครับ นี่ ก็ถือเคล็ดว่าทำอะไรก็ให้มีกำไรนะครับ ส่วนหางตวัดมาด้านแบบนี้นะครับ ตัวหนังเสือนะครับ มีขนมีร่องรอยของขนนะครับ เป็นขีดขีดอยู่ครับ สวยงาม พิมพ์เล็กจะต่อโค้ดไว้บริเวณนี้นะครับ นี่แล้วก็ตรงส่วนด้านหลังก็จะเป็น ยัน3ตัว เป็นอยู่ในบล็อกนะครับ3ตัวนี้นะครับ นะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับเล็บเท้าของเสือนะครับ มีความคมชัดมากนะครับ พิมพ์ได้สวยงามมากนะครับ หน้าของเสือนะครับนี่ดุดันมากนะครับ นี่นะครับผม ด้านล่างนะครับ นี่ ด้านล่างก็จะเจาะรูอุดชันโรงตามสูตรของหลวงพ่อโป่งนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดเป็นหมายเลขไทยนะครับองค์นี้ก็หมายเลข91นะครับ พิมพ์เล็กรุ่นนี้ก็จัดสร้างด้วยกันหลายเนื้อเช่นกันนะครับ ก็มีครบเกือบทุกเนื้อนะครับเนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับ ตรงนี้นะครับเนื้อนวะเนื้อทองแดงนะครับ เนื้องานะครับเนื้อเบญจ เนื้ออัลปาก้านะครับผม นี่แต่ก็สร้างน้อยหายากนะครับ มีประสบการณ์ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดนะครับ นี่เมตตาค้าขายนะครับ สวยงามนะครับพิมพ์เล็กก็ราคาจะเบาลงมานะครับชั่วโมงนี้ก็อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ นี่อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ